สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ฝนตกปล่อยๆครับ กินแกงเห็ด แกงเห็ดแล้วก็จิ้มอ่าเจียวปลาแหลกครับ
ยังหี แค่
น้องนึงเขาทำแกงเห็ดไว้รอมันไปจกปลา
ยังยัง เอือ
มันไม่กินครับ มันไม่กินเยอะเลยเป็นไรไม่รู้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฝนตกหนักมันหรือว่ามันไม่กินนะฮะใครคอมเมนต์บอกใครใครรู้คอมเมนต์บอกด้วย
อันนี้คุณทำน้ำหมดเลย
มันเห็นว่าน้ำมันเป็นสีแดงอ่ะ อ่า
แล้ว
เขาเรียกอะไรนะน้ำหลักหรือว่าไปตกปลามันกินมันไม่กิน
หนักอยู่
เอ้ยเอ้ย
อืม อืมนั่นเลย ก็
ยังจัง
จังนะอร่อย
น่ากินกับผักผัก ผักแกงที่บ้านเหมือนเดิม หันมาเลือดมาอ่ะ อืม
หอยหนัก
เออเวลาตักกับข้าวให้ผู้ใหญ่เขาตักก่อนให้แข็งเราไม่นำมันอ่ะ
นั่นน่ะ
ปลากอกินข้าวปลากอ
แม่เขาว้างบินลงไปนะ
เย็นพ่อค่ะ
ตรงเนี้ย
ก็เห็นเขามาให้มาเป็นที่พ่อเลยค่ะ ก็เอาเฮ็ดหยาบมากปานนี้ก็อยู่ว่าจะกินผักอ้อประกอบกินผักอะไรก็ กินดีๆทำให้ความฮะ ถึงนั้นแล้วเราไปอืม เคี้ยวเราสีเขียวไว้เห็นน่ะอืมนั่นเป็นนอนด้วย หมาก็คือ อืม
อือฮะ
มีอะไรอ่ะ แล้วมาพูดกับเสื้อลูกมากินด้วย <laughs> ป้าก็ได้กัน ก็บ้าแล้ว ยำยำอ่ะ แบบคือคุ้งมา ส่วนไม่น้ำพริกกินไม่ค่อยได้
ในหวังต้องแม่นเสียงวนก่อนนะ มาเรียกเขาเนี่ย
ว่า
เอาอีก นะ มาไหมครับปัน
ลองก่อน
เนี่ยมาพูดกันไหนอันอ่อนเงินมา มันไม่ใช่ใส่ไก่สองฟองสองไข่ น่าต่อมีหมายรู้มั้งกัน น่าต่อปล่อยอ่ะ
อืม
เมื่อกี้
ชงเงินมาวะ
เขามาว่าเหรอ
แล้วมันออกแล้วน้องบอก
ส่งก็ได้เพราะว่า
แล้วก็
เห็นเจอกินป้อมก่อน
น้ำนานแล้วแปะ
อืม ผมว่าผมเข้าใจกันว่ามันยิงมาเอาหรอ มันออกขึ้นออกเลย
เนื้อน้ำเป็นร่วง
อ่าเมียวดูหางเมียวอะไรเงี้ยนะเมียเนี่ยมีปอกมั้ง ต้องมาสอบหาเราแล้วไม่ยอมจะกินได้ไงไงนะ เขากินให้แล้ว ปอก็เรื่องแล้วเขาสอบตัวมัน กินกินกิน
มากันผ่า
นั่งนั่งอยู่ ต้องมาหัวอยู่ตอนนี้แต่มันจะตันไอ้ ไอ้อย่างนั้นแน่ ไม่ก้อยของมันน่ะไอ้สังของมัน
แล้วมันเหลือนแล้วอ่ะ
อืม อืมเราต้องเงิน
มันไปเหลือนเนี่ย มันไม่เข้าทาง
เจียวปลาเหลียก พริกน้ำปลาอ๋อปลาร้าแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็อ่า น้ำปลาปลาร้า
มันก็ทำมันหมูอ่ะ
โอเคค่ะ
อันไหนหมูหับปลา พอหาเราเยอะ อืม มันจะกินนะ น่ะ อืม ได้เขาเหงาว่าเพื่อนผมห้องมีอะไรสักโคกมั้ง นี่เนื้อนั่นนะอันที่เป็นนั่ง มาหาน้ำมาก่อย
มันก็ยังของแล้ว
อ่าสามมือ มือเลย
มันจะเรียกเขาเลย
ห้าสเสื้อแดงอะย้อนเตอ
ปวดว่าไหนได้
ไม่หมายวะ
ไม่หมาย ก็แรงถึงนี่น่ะ
ไม่เลี้ยง นะ
นะ อืม อืมอืม อืมอืมบอกก่อนมันยังก็
เอ๊ะยังบ้ากว้างมามีมีหรอ เออ
ไม่เหลือเมื่อ ตาตาแล้วแต่มาหมุนนะ
จับเรา ไม่ได้
นะจัง
เมื่อวานก็มาแล้วอ่ะ
ไม่เปลี่ยนง่าย ต้องเรา
ปูน น้ำมันกับจุกน้ำผ้า
พวกเราพวกเรานี่
อันนี้
อืมนะ
อืมเอาอะ
พวกเราพวกเรา พวกเราพวกเรา
มา
พวกเรา
รู้ดี
ลูกลี ลูกลีพวกบ้าเล
จิ้มด้วยข้าวเหนียวอะ
ข้าวเหนียวอ่ะ
มึงบ้าเล
ก็ได้ก็อิ่มอ่ะ
นั่นแหละ
ก็ได้ยัง เขาเป็นมือกี่ไก่
อืมกล้องอะ
น้ำมันนังไหนเนี่ยใครอยู่ในกองก็ อืมเปิดมาดู เราเป็นคิด
เอาตังค์แม่
เรายังเลยโผล่ผ้าจังเลย พี่เขามากินด้วย
เดี๋ยวพระทัด
ในมนช่างเขาจังเขาซักผ้า
มันก็เอามาเอาเอาปันนั่นน่ะ
ยัง
พระทัดทำงานถามมึง
อืม
ขึ้นเบียร์
อ่ะก็กินได้แล้วไม่ขุนๆน้องๆหม้อ
อืม
เพื่อนได้มันจันตืดจันตืดกับหัวน่ะ
ว่าไอ้คายช่วงหลังเทียบเลยเนาะ
มันก็อืมเงียบหยาบเลย
ก็ อืม
นี่พี่ออกนะไม่เท่าเริ่มกินได้ยังไงที่ไหนพ่อค่ะ
อืมมันก็กินกินน้ำ กินน้ำพริกอ่อง
นี่นี่น้ำตัวนั่งอยู่นี่นะวะพระพำรัวอยู่ก็มุงสากันแน่เนี่ย ไปมีโผ <laughs> แต่ไม่ลุก
อะไรก็มอง
อืมมาอยู่ดังแล้วนะ น่ะ
อะไร
มันลึกตักน้ำพักมาอีกนะนี่แขกมาเอาตักพักมา แซ่บคือเก่าครับ กินน้ำพริกผักสด น้ำพริกผักสดกินดีไม่มีอ้วน ไม่ได้ผอม น้ำน้ำหนาว น่าอยู่มาเป็นห้องมาเป็นป้อไป ป้อไปเจ้านะ
พยายาม
จะทำขึ้นเมืองแล้วไอ้ของ
เด็กซื้อหมดแล้วนะ
อืม พักคานะก่อนอร่อยเนาะ อีลิ้นมาเราไม่เอาสมุนอะไรกันนั่นนะ แต่ว่าอร่อย อันนั้นดีดีป่ะ ออกดีดี พักคาเนี่ย
เปิ้ลมาเป็นข่าวที่ข่าว ตามหน่อยนะ
หลับไปห้องเงือ หมอเปียงฟันนะ
กับไล่กับมา
อืมมืออะไรตั้งเลย
อืมอืมจะแล้ว เอามา
ผมจะไปมันหลังมันกินดีมากนะ
อืม
ก็ที่เปิดกูแล้ว
ห้ามขยับกันหน่อยก่อนนะอยู่นะ
อืม
น้ำพริกจะน้ำมาหากินไม่ได้ มันจะเข้าโค เราไปอะไร มักสุ่มตามมักที่ไหน
อืม
อืม
นี่เขาให้เชือกปลาตรงไหน
เขาอ่ะ
ปลาอยู่ ปลาใช่ไหม
อืม
เฮ้ย ไปอื่นนะ
เสียไปหาปลาขายที่ละ
ฮะ
ทุ่ง
พุงอ๋อ
ผมแบบแล้วที่ได้สั่งนะ ไม่ต้องมีเรื่องไหน ห้องห้องเหรอ เนาะเออ เนาะ
ผมไม่ได้อะไรอะไรให้ผม
มาแล้ว
บ่แม่เปล่า อ่ะพ่อพวกมันเครียดอ่ะ อะไรวะขึ้นหน่อย ไปเรียนเมืองนั้นมาทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะ เก่งเก่งเก่ง
อ๋อเหรอ
อืมเอาชอบเสียง
เก่งมากๆเลยครับครูให้
อ๋อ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  อืมก่อน
อืม
ก็บักได้ละ ก็หัวเหอะ
บนในกล่องเรื่องมันก็คือ
ถูกไหมว่ะ
เดี๋ยวด้านหันกันมันก็ได้
ไปแถว
จะว่าง
โอเคครับ มันก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับพี่น้องอร่อยมากๆครับน้องนุ่นเขาทำกับเขาในมันก็ทำเป็นเสี่ยวอืมโอเคเลยครับขอบคุณครับแล้วก็ผักกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับมนจะพยายาม กินอะไรไปทำอะไรมนจะพยายามลงคลิปให้พี่น้องดูทุกวันครับขอบคุณมากๆครับ ปึ้ง